กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ เจอกันอีกแล้วทุกคน ซึ่งตอนนี้Moodeng Fruit ก็อัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อยทุกคนนี่เป็นอัปเดตห้าเลยนะ ซึ่งบอกเลยทุกคนว่าผมเนี่ยทำคลิปค่อนข้างช้าเลยนะ ช้ากว่าคนอื่นค่อนข้างเยอะเลยทุกคน ก็ไม่ใช่อะไรหรอกนะ คือผมเนี่ย คือไปลงดันหา หากบกับหาแมวแมวยายเทอร์โบทุกคนใน Blox Fruits นะ แล้วแบบเกลือจัดทุกคนลงไปแม่งจะร้อยตาแล้ว ตอนนี้ผมก็เลิกหาทุกคนผมมาเออผมว่าผมจะไปอ่ะ เล่นหาหาเล่นแบบอื่นหาทำคอนเทนต์แบบอื่นเนี่ยแล้วคนเออ ซึ่งเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเล่นแบบอื่นน่ะเดี๋ยวเรามาทำแบบนี้ก่อนนะ อ่ามาทุกคน ซึ่งสำหรับเอ่ออัปเดตห้านี้ทุกคนก็จะมีของใหม่มาทั้งหมดสองอย่างทุกคน อย่างแรกคนก็เป็นหมัดโกโจ V สองนะซึ่งผมก็ยังไม่ได้ทำทุกคน อาจจะมีของทำนะอย่างต่อไปทุกคนก็เป็นเสือดาว ไอ้ผลเสือดาวเองทุกคนผลนี่นะ โหบอกเลยว่าเป็นผลที่แบบ จำแมวจำแมวสุดไปเลยนะ นี่แมวจัดทุกคนดู เสือดาวนะนี่รอบรุจิทุกคนนะ อ่าทุกคนสำหรับผลเสือดาวนะก็สุ่มได้จากตรงนี้นี่แหละทุกคน สุ่มได้จากตรงนี้นะซึ่งโอกาสออกค่อนข้างยากทุกคน โอ้โหโอกาสออกแม่งตั้ง ศูนย์จุดศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะสุ่มจากคูบานะทุกคน อ่ะซึ่งเออผมก็มีอยู่ กี่ผลวันนี้อ่ะมา เราเปิดให้ดูกัน ผมมีอยู่ผลหนึ่งนะผมเก็บไว้ทุกคนอ่า นี่ทุกคนก็จะเป็นหน้าตาผลเสือดาวนะ โคตรเท่ทุกคน เก็บไปเลย มาทุกคนเดี๋ยวเราไปรีวิวผลเสือดาวกันก่อนนะผลเสือดาวทุกคนก็จะมีทั้งหมดเอ่อกี่ skill วะ อ่าห้า skill ทุกคน skill แรก skill Z นี่จะเป็นการ เอ่อยิงหมัดออกไปนะรัวๆนี่ ยิงหมัดออกไปรัวๆทุกคนแล้วก็ ท่าสุดท้ายก็จะยิงเป็นหมัดไฟนะ อืม skill X ทุกคน นี่จะเป็นเอ่อ ทอร์นาโดนะเป็นยิงทอร์นาโดออกไปนะ เออประมาณนี้ทุกคนอ่ะ skill C นี่ก็จะเป็นการพุ่ง เป็นการพุ่งเข้าไปด้านหน้าจากนั้นก็จะมีเอ่อเหมือนเป็นไฟนะ นี่ พุ่งไปแล้วก็ เหมือนเป็นไฟพุ่งออกมาประมาณนี้ อ่ะ skill V ก็เป็นแปลงร่างเอง นี่ แปลงร่างทุกคนเหมือนเหมือนว่าแปลงร่างเนี่ยมันจะ เหมือนว่ามันจะไม่ได้ช่วยอะไรนะแต่กับเรื่องเลือดทุกคน น่าจะเอาไปเพิ่มความเท่ อ่าแล้วก็ น่าจะมีแค่นี้ส่วน skill B ทุกคนก็สามารถ warp ได้นะนี่ก็จะ warp ไปด้านหน้านั่นเองนะ นี่ warp ไปด้านหน้านิดนึงนะเป็นการโซไปด้านหน้าทุกคน จะบอกว่า skill นี้มีประโยชน์มากนะ cooldown ไวด้วย เนี่ยเนี่ยเนี่ย warp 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 โคตรมีประโยชน์ทุกคนอ่ะ ก็หลังจากแปลงร่างเป็นเสือดาวทุกคน skill อื่นอ่ะก็เปลี่ยนด้วยนะ อ่ะ นี่ทุกคน skill Z นะก็จะ ฮะ เดี๋ยวนะ อีอ๋อตีธรรมดาได้ถ้ากดตีธรรมดามันก็จะเป็นการนี่คำราม นี่ skill นี้ skill นี้ ก็เหมือนเดิมทุกคนอ่ะประมาณนี้ครับสำหรับผลเสือดาวนะ ค่อนข้างเจ๋งทุกคนและสำหรับเอ่อของต่อไปที่คนจะมาทำนะคนก็จะเป็นโกโจ V สอง นะ มา เอาแล้วเราไปกดฟูกะเฉยเลย อะไรวะเนี่ยอ่าไม่เป็นไรแปลงร่างแอตตาเลยแล้วกันจากนั้นก็บินไป เดี๋ยวนะผมขออนุญาตนะนะครับทุกคน ขอหาเกาะทำก่อนนะ อ่ะมาที่ตรงนี้นี่เลยก็จะเป็นเกาะวอนนั่นเองนะ มา โอ้โหทำไมมันต้องเจออะไรแบบนี้วะเนี่ยนี่อยู่ตรงนี้ทุกคนมาที่เสาที่สูงที่สุดนะของเกาะบอสนะทุกคน ไม่มี เอ็น พี ซี โกโจ V สอง อยู่ตรงนี้นะ อ่ะ โอ้โห ยุ่งยากแต่ละเกิน อ่ะโดดมา นี่ทุกคนโกโจ V สอง นะ ซึ่งเราต้องใช้ Six Eye Infinity of Head Gojo เลือด บัตรนะทุกคน ออฟไว้กับไว้แฮร์แล้วก็ใช้ตังกับเจมประมาณนี้ อ่าเราก็ได้โกโจ V สองในนั่นเองนะทุกคนมาเราไปเราไปสอนหาของกันดีกว่าทุกคน อย่างแรกจะเป็น Six Eye นะ สำหรับ Six Eye นะทุกคนก็ drop จากบอสโกโจตรงนี้นั่นเองนะคนนี่ตรงเกาะนี่นะมีโอกาส drop Six Eye นะทุกคนกี่เปอร์เซ็นต์วะห้าห้าเปอร์เซ็นต์นะประมาณนี้ อืม อ่าหลังจากทุกคนได้ Six Eye นะคนอย่างต่อไปนะคนก็ก็จะเป็นอ่าของใหม่นะทั้งสองอย่างเลยนะทุกคนก็จะเป็นเอ่อ Infinity Orb กับ Head Gojo นะซึ่งมันก็อยู่ตรงเกาะใหม่นั่นเองนะทุกคน ซึ่งเกาะใหม่ก็จะอยู่จะอยู่เอ่อประมาณตรงนี้แหละ นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ นี่จะเป็นเกาะเมืองนะครับทุกคนเกาะนี้แหละเกาะเมือง นี่ มา นี่ทุกคนก็จะมีบอสเนี่ยโกโจ Ultimate นะดาบ Infinity Orb กับ Head Gojo ทุกคนนี่ Infinity Orb ห้าเปอร์เซ็นต์นะทุกคน Head Gojo ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะอ่าแล้วบอสก็ตกไปแล้ว อ่ะเราช่างมันนะทุกคน อ่ะทุกคนอย่างต่อไปนะครับก็จะเป็นเอ่อ เหมือนว่าจะเป็นอะไรวะ เลือดใช่ไหมอ่ะเลือดนะทุกคน drop จากมอนตามนี้เลยนะ เออ มันก็จะ drop จากมอนตามนี้นะทุกคน มอนมอนมอนแถวเกาะมันก็มีโอกาส drop เลือดนะทุกคนไม่รู้นะกี่เปอร์เซ็นต์แต่ผมก็ตีไปเยอะอยู่นะ อย่างต่อไปทุกคนจะเป็นออฟไวท์นั่นเองสองออฟไวท์ครับ drop จากบอสตรงนี้นะเกาะโยรุนะทุกคน นี่ drop จากมิสเตอร์ไบนะ นี่ drop เอาไว้สิบเปอร์เซ็นต์ทุกคนทุกคนก็มาตีหาเลยนะ อย่างต่อไปทุกคนก็จะเป็น White Hair นะ White Hair drop จากเอ่อคาเฟ่ทุกคน นี่ ก็เป็นเอ่อ drop จากดาโกโจนะทุกคนตรงนี้นะ ซึ่งโอกาสออกก็เท่าไหร่วะ อ่ะ White Hair White Hair นะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างเยอะเลย อ่าหลังจากทุกคนได้ของครบแล้วนะทุกคน เราพาทำกันเลยดีกว่า นี่ มาที่เกาะนี้ครับทุกคน เออเหมือนเหมือนว่ามันจะมี Easter egg ด้วยนะ อืม ผมผมก็ไม่รู้นะว่าในโทรศัพท์มันคลิกได้หรือเปล่านะทุกคน อ่ะเดี๋ยวผมจะไปลองคลิกดูนะ นี่ อ่ะทุกคนลองใช้ในส่วนของ อืม ใช้อะไรวะ Six Eye Off White บัตร Infinity Off แล้วก็อะไรอีกวะ เอ่อ อ่า Six Eye Infinity Off Head Gojo Head Gojo นี่ Head Gojo ก็น่าจะมีแค่นี้แหละ กดไป เอาเราขาดอะไรอ่ะ เอ่อ Infinity Off Head Gojo Head Gojo Infinity Off บัตร Off White เอา White Hair เราขาด White Hair นี่ White Hair มาเลย กดไป นี่ได้แล้วทุกคนโกโจ V สอง นี่มันก็จะมาแทนสุคุนะเองนะเดี๋ยวเรารีตัวก่อนนะครับทุกคน อ่ารีตัวแป๊บหนึ่งครับ กด reset ไปเลย มาทุกคนเดี๋ยวเรามารีวิว skill กันนะ งั้น Easter egg ผมเอาไว้ท้ายคลิปแล้วกันนะทุกคน มา ในส่วนของโกโจ V สอง ทุกคน จะมีทั้งหมด อ่า ห้า skill นะทุกคน มาดู skill Z เอ๊ะ มันจะเป็น อาร์ โอ นะ อาร์ โอ หรือ อากะวะ ไม่รู้ว่ะทุกคน นี่ก็จะเป็นสีแดงระเบิด อ้าว มันไม่ใช่ระเบิดเหรอ อ๋อ มันเป็นระเบิดแบบแต่ว่าวงค่อนข้างเล็กนะทุกคน อ่ะ skill X อ้าว เฮ้ย อ๋อ skill X นี่ทุกคนเป็นการหมุน เป็นการหมุนอันนี้นะ สีฟ้าทุกคน มันคือ อาร์ โอ ใช่ไหม คือการหมุนสีฟ้านะ เออ ใช้ได้ใช้ได้ skill นี้ เจ๋งเจ๋ง skill C ทุกคน อ้าว อ่า skill C เป็นมุราซากิ แล้วก็ยิงไปด้านหน้า ตุ้ม เนี่ย น่าจะแรงมากๆนะทุกคน อ่ะ skill ต่อไป skill B เอ่อ skill V skill V เหมือนว่าจะเป็นอะไรกลางอาณาเขตใช่ไหม มุเกนเหรอ เฮ้ย มุเกนว่ะ เยสโกโจ V สอง มีมุเกนทุกคน ก็จำจำแมวเลย สุดยอดเลยทุกคน อันนี้นะ ใช้คู่กับแอตตาเพิ่มเลยโคตรโคตรสุดยอดเลยทุกคน มา skill B เฮ้ย มูราสกินะเลยว่ะ เฮ้ย ไม่ใช่สิ มันต้องกลางอาณาเขตดิ นี่กลางอาณาเขต มันก็จะหยุดนะ เหมือน V หนึ่ง เลยนะ เออ เจ๋งว่ะ โกโจ แม่งโคตรจำ อ่ะก็น่าจะมีเพียงเท่านี้สำหรับโกโจ อ่ะเดี๋ยวเราไปดู Easter egg กันนะทุกคน อ่าโอเคทุกคน ตอนนี้เราก็เจอ Easter egg เป็นที่เรียบร้อยแล้วคน ก็มันจะอยู่ตรงตึกตรงนี้นั่นเองนะ นี่ก็จะอยู่ตรงเอ่อ ตรงเออเนี่ย เนี่ย อันเนี้ย ไอไอแท่นไอตรงสีฟ้าหน้าประตูเนี่ยคนอ่ะ ตรงนี้นะ อ่าก็ดูเหมือนว่า อ่า เดี๋ยวผมบอกจุดตึกก่อนนะ ซึ่งตึกก็จะเป็นตึกอันนี้นะนั่นนั่นเองนะครับทุกคน ถ้าเกิดว่า หาไปทางขวานะ มันก็จะมีเกาะโยรุตรงนี้ทุกคนให้เดินมาระหว่างตรงนี้นะ มันจะมีบ้านน้อยตรงนี้อยู่นะ นี่ตึกตรงนี้เลย เราลองกดเข้าไปดู อ่าได้แล้ว นี่ Easter egg กด Easter egg ได้เลยทุกคนนี่เลย เราก็ได้เป็นเลือดในนะทุกคนอ่ะเราก็เอาไปทำโกโจได้นะ อ่ะเป็นไงบ้างทุกคนชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์นะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ กด sub ไปด้วยนะ